เวียดนามค่ะ ป้าน้องไม่ได้ลงมาตั้งแต่เช้า เขาเริ่มจะโรยแล้วนะคะ อันนี้3ดอกค่ะ
ได้ลงมาตั้งแต่เช้านะคะ เขาเริ่มจะตันเวียดนาม
โรยแล้ว
บาน4ดอก 3ดอก 4ดอก 5 ดอกค่ะ
บานวันนี้5ดอกนะคะ นี่ค่ะ โบตันเวียดนามค่ะ ช่อนี้3ดอก
น้องก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ
คราวนี้บาน2ดอกค่ะ เอ้2 ช่อ
ค่ะ
บานเต็มที่แล้วค่ะ ขยับหน่อยก็ ร่วง นี่มีตัวแมงมาแอบอยู่ตรงนี้ มันสีแดงนะคะมันสีแดงค่ะ คราวนี้มี2ลูกนะคะ นี่โบตันเวียดนามค่ะ นี่ฟ้ามุ้ยค่ะ